ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆมาถ่ายดูสาวลาวทำข้าวเกรียบกุ้ง ตากข้าวเกรียบกุ้ง
ถ่ายใกล้ๆลงไปถ่ายใกล้ๆ
กุ้งแพง
กุ้ง
กุ้งแพง
โอ้กุ้ง
ข้าวเกรียบกุ้ง
เออข้าวเกรียบกุ้งเวลานั้นมัน
เป็น
มันจะกลายเป็นข้าวเกรียบกุ้งว่าไป
นี่แหละเขาไปทอดมาแล้วมันก็จะเป็น ข้าวเกรียบกุ้งใช่ไหม
วางว่าไป
มัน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 เป็นคล้ายๆเรียกเหลืองเลยนึกว่าบงฮุงสุกที่เฮามาเฮ็ด
บ่
เขาเขา
มันทอดออกมามันจะเป็นไข่หมดเลย
สาวลาว
กู้อ่ะ
โดย
สาวลาวนี่มีแต่คนงามๆเนาะ
ไปเอามาจากไสเอารับมาจากไสหรือเฮ็ดอยู่นี่
รับมาจากไทยเหรอครับ
ทำมาจากไทยบ่ เขา
แม่
เนาะ
บ่เห็นจักเทื่อถ้าอยู่ไทย
ข้าวเกรียบกุ้งรับมาจากไทย
อยู่ไทยคือบ่เห็นจักเทื่อเด้อ โอ้
สาวลาวนี่มีแต่คนงามเนาะ
สาวลาวมีแต่คนสวยๆเด้อ
แม่เมื่อไรจะมีสักคนนะ
โอ้เขาเขาเป็น
เดี๋ยวยาวลงโอ้ลงเท้า
มาตากแห้ง มาตากแห้ง ตากแห้งแล้วเขาไปทอด
เอาข้าวเกรียบกุ้งมาจากไทย เอามาตากแห้ง ไว้ขาย
อันนี้ก็เอาดิ
เอา
เอาเมื่อกลับไทยน้ำนี่เนี่ย
โอ้เขาทิ้ง
ไอ้เดี๋ยวผมย่างไว้กินเขาเดี๋ยว
ตอนนี้เรามาถ่ายสาวสาวลาว มีแต่คนงาม เดี๋ยวจะเอาไปโพสแถวไทยนั่นแหละ
เพื่อนเพิ่นส่งมาลังเท่าไหร่เนี่ยถ้าว่าเอามาจากไทย
ไม่รู้ เดี๋ยวจะเอาไปโพสที่โคราชเด้อ
อันนี้รับมาจากแถวไหนคือบ่รู้ว่าอยู่ไทยมันมีแบบนี้ โอ้อยู่อุบล โอ้รับมาจากไทยอยู่อุบล
ส่วนมากเขาก็ไปรับจากอุบลนะพวกเสื้อผ้าก็เหมือนกัน
อันนี้อันนี้ร้านขาย อันนี้ร้าน
ร้านข้าวหรือร้านอะไรเนี่ย
ร้านขาย
ทานอาหารแบบเป็นของของหวาน
โอ้นึกว่าเป็น
อาหารตามสั่งก็มีคือกัน
มีมีไหมมีมีนี่ตามสั่งก็มีเขาบอก อ่ะ
ตามสั่งก็มีเหรอ
มี
ไปรถตู้โทรมาแล้ว
เอาตาย
รถตู้โทรมาจะไปขึ้นรถ อันเนี้ย
<laughs>
มันก็แห้งแล้วตัวนี้มันไปตาก
มันแข็งน่ะนะ
ตากให้มันแห้ง
เอานี่มันยังเปียกอยู่บอก
แห้งเอาดิล่ะนี่
อีกเลย คั่วได้
โอ้
เขาไปคั่วมา
จ้าโซด มาถ่ายทำที่ไรก็มีแต่โซด เออ มาตากแล้วก็ส่งกลับไทยอีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ส่ง
โทรมาแล้ว
รถตู้ยังไม่ได้กินข้าวอีกเลยเนี่ยรถตู้ก็โทรมา
เอาไปเด้อขอบใจได้หลาย
ขอบใจเด้อ เดี๋ยวจะติด